แปลงนี้นะครับผมปลูกไปสิบแปดไร่
ข้าวกอขอเก้าห้านี่ปีหนึ่งปลูกได้สามรอบจะจะเอาล้านเอานะเฮียนะ
ปี
อยู่ดีจะฟันเงินล้านเลยเฮียสิบแปดไร่แค่นี้
ผมว่ายังไงก็แตะล้าน หลังที่ใช้ตัวนี้ไปสองสามวันที่ฉีดไปโอ้ใบเขียวขึ้นมาเลยครับ
ใบใหญ่ใบหนาต้นแก่งสะสมอาหารได้ดีเมล็ดข้าวเต็มรวงเลยครับเฮีย วันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่จังหวัดสุพรรณบุรีเมืองหลักของการปลูกข้าวของประเทศไทยก่อนอื่นเลยนะครับสวัสดีครับพี่วุฒิครับ
สวัสดีครับ
แปลงนี้นี่กี่ไร่ครับเฮีย
แปลงนี้นะครับผมปลูกไปสิบแปดไร่
ปีที่แล้วเกี่ยวได้เยอะไหมเฮีย
โหปีที่แล้วได้สิบห้าเกวียนครับ
ก็ยังโอเคอยู่เนาะและก่อนหน้านี้มันดีขึ้นหรือแย่ลงเฮีย
ยังดีครับ ดีขึ้นจากเมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนนะ สิบแปดไร่เนี่ยผมทำข้าวมาโหได้สิบเอ็ดสิบสองเกวียนเอง
เฮียฝืนทำมาได้ไงเนี่ย
โอ้โห
คือจริงๆมันน่าจะแบบ
ยับ
มันบางคนไม่ไหวแล้วนะเฮียถ้าแบบสิบแปดไร่เนี่ยได้สิบเอ็ด สิบสองเกวียนแล้วทีเนี้ยตรงเนี้ยพันธุ์อะไรเฮียที่เฮียปลูก
ตรงนี้นะครับผมปลูกกอคอเก้าสิบห้าครับ
จริงๆมันก็ไร่ละเกวียนนะ
ใช่ ใช่ครับผม
ถ้าข้าวพันธุ์นี้แล้วก่อนหน้านี้นะครับเฮียพอจำความได้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นว่าทำไมเฮียปลูกข้าวได้สิบเอ็ด สิบสองเกวียนต่อสิบแปดไร่เนี่ย
โอ้โหจำได้ดีเลย ข้าวเนี่ยนะต้นเล็กนิดเดียวกอก็ไม่แตกแตกทีหนึ่งสองสามต้นต่อกอเองครับ
แน่นอนครับเฮียครับเพราะว่าการที่ข้าวจะแตกกอได้ดีเนี่ยมันต้องแตกรากดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ารากแตกดีพืชกินอาหารดีการแตกกอก็จะทำได้ดี
อืม โอ้โหแต่เนี่ย ผมสังเกตนะหลังที่ใช้ตัวเนี้ยไปสองสามวันที่ฉีดไปโอ้ใบเขียวขึ้นมาเลยครับ
โอ้อันนี้แน่นอนครับเฮียครับเพราะว่าก่อนอื่นเลยเนาะส่วนใหญ่เนี่ยข้าวเนี่ยใบของเขาเนี่ยต้องการรับแสงในส่วนผสมของซาโตซาเนี่ยจะมีอย่างหนึ่งที่เป็นส่วนผสมนั่นคือสังกะสีสังกะสีตัวนี้นะครับเฮียมันเป็นสังกะสีที่คนกินนั่นแหละตามเครื่องดื่มต่างก็จะมีผสมในปัจจุบันนะครับซึ่งสังกะสีตัวนี้นะครับจะอยู่ในรูปแบบที่เมื่อโดนใบพืชฉีดเข้าใบพืชแล้วเนี่ยพืชจะใช้ได้ทันทีที่สำคัญคุณสมบัติสำคัญของสังกะสีนั่นก็คือการที่จะทำให้พืชสังเคราะห์ด้วยแสงได้มากขึ้น เปรียบเสมือนนะครับใบพืชเนี่ยมันทำโอนั่นแหละครับเฮียครับ
โอ้พี่ดูนะครับนอกจากใบจะเขียวแล้วนะ ต้นยังแก่งลมพัดทีนี้ไม่มีล้มเลยเห็นภาพเลยครับ
ที่สำคัญนะเฮียนะเห็นไหมตอนนี้ข้าวเฮียกำลังออกรวงเลยเนาะเม็ดก็ไม่ร่วง แน่นอนครับเฮียครับซึ่งซาโตซ่าของเรานะครับมีส่วนผสมของอะมิโนไคโตซานซึ่งเป็นสูตรลับเฉพาะของเรามีที่นี่ที่เดียวนะเฮียนะ
อืม โห
และที่สำคัญยังมีส่วนผสมของฮิวมิกและแมกนีเซียมที่จะช่วยทำให้ใบใหญ่ใบหนาต้นแก่งสะสมอาหารได้ดีเวลาที่ข้าวเฮียออกรวงเงี้ยสังเกตไหมใบยังเขียวตั้งอยู่เลยและที่สำคัญเมล็ดข้าวเต็มรวงเลยครับเฮียพอพูดถึงข้าวเต็มรวงแล้วนะเฮียนะตอนนี้
ครับผม
ผมสงสัยอยู่อย่างหนึ่งขอถามนิดเดียวเฮีย ตอนที่เรายืนอยู่ตรงเนี้ยข้าวคือมันออกรวงเสมอกันเปี้ยเลยเต็มรวงเงี้ย ก่อนหน้านี้เฮียมีปัญหาข้าวออกรวงไม่เสมอกันไหมเฮีย
โห ข้าวออกรวงไม่เสมอกันนะครับ เจอทุกปี เจอประจำ ไม่รู้จะแก้ยังไงเลยครับเนี่ย
และปีนี้ต้องแก้ไหมเฮีย
โห ปีนี้สวยมาก ไม่ต้องแก้เลย
โอ้โหคือมันออกรวงเสมอกับเป๊ะเลยนะเฮียเนาะ
เท่ากันเลยครับผม
แต่ตรงนี้นะครับเฮียมันไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะว่าการที่ข้าวจะออกรวงเสมอกันแบบนี้เนี่ย มันต้องบำรุงตั้งแต่ เล็กพูดกันง่ายๆตามภาษาชาวบ้านเลยสะสมอาหารเฮียเราต้องสะสมอาหารให้ใบมันสมบูรณ์ตั้งแต่เล็กทีเนี้ยในนอกจากนี้นะครับในซาโตซ่ายังมีส่วนผสมที่สำคัญที่จะกระตุ้นแคลเซียมให้ทำงานได้ดีขึ้นซึ่งพอเวลากระตุ้นแคลเซียมได้ทำงานได้ดีขึ้นแล้วเนี่ยแคลเซียมก็จะไปกระตุ้นฟอสฟอรัสทำให้การออกรวงของข้าวเนี่ยทำได้เสมอกันทั้งแปลงเลยไม่ต้องใช้ตัวแบบเร่งการออกรวงเลยครับพี่ครับ
พูดแล้วจะหาว่าอวยนะ ปีที่แล้วเกี่ยวไปไม่เจอท้องปลาซิวเลย เฮียที่ลงสียังชมเลยว่าโอ้โห ข้าวดีขึ้นมาก
คือแน่นอนเลยครับเฮียครับอย่างที่ผมย้ำมาเสมอเลยว่าการสะสมอาหารที่ดีเนี่ยมันจะทำให้ข้าวเต็มรวงลดการเกิดท้องปลาซิวแบบนี้แหละเฮียและที่สำคัญนะเฮียนะมันได้แก่ง และปีแล้วเฮียถามเพิ่มเติมหน่อย
ครับผม
ข้าวเนี่ยเกี่ยวไปเกวียนเท่าไหร่
โอ้โห ปีที่แล้วนะ เจ็ดแปดพันเองครับ
โอ้ยแต่เฮียสิบห้าเกวียนนี่ก็พอเป็นน้ำเป็นเนื้อนะเป็นแสนเหมือนกันนะ
พอเหลือๆนิดหน่อยครับ
แต่ปีนี้นะเฮีย ถ้าพูดถึงเนี่ยปีที่แล้วเฮียมาใช้ตอนประมาณข้าวสักสองสามเดือนแล้วเรียกว่า
ใช่
จะตั้งท้องแล้วแหละ
ใช่ครับผม
ปีนี้นี่เฮียใช้ตั้งแต่เริ่มปะซานโตซ่าเนี่ย
ใช้ตั้งแต่เริ่มเลยครับ
แล้วคิดว่าถึงยี่สิบไหมเฮียซานโตซ่าตั้งแต่ใช้มา
แบบ ถ้าใช้ตั้งแต่เริ่มแบบนี้นะ ข้าวออกรวงสวยแบบนี้ สบาย ยี่สิบสอง ยี่สิบสามเกวียนแน่
เอายี่สิบสองยี่สิบสามเลยละเฮียละเพราะว่าตอนนี้ที่ต้องที่ต้องแบบตกใจไงคือว่าตอนนี้ข้าวล่าสุดเป็นหมื่นเลยนะเฮียข้าวข้าวเปลือกเนี่ย
ๆแน่นอนครับ ใช่ โห ราคาดีมาก
อย่างนี้นี่ยี่สิบสองยี่สิบสามเกวียนนี้ เกือบสามแสนนะ เกือบสามแสนต่อรอบและ ข้าวกอขอเก้าห้านี่ปีหนึ่งปลูกได้สามรอบ
โอ้โห
จะจะเอาล้านเอานะเฮียนะอยู่ดีจะฟันเงินล้านเลยเฮียสิบแปดไร่แค่นี้
ปี ในชีวิตนี้นะ ทำนามาไม่เคยแตะเงินล้านเลย
เอาเฮียถ้าปีนี้นะตั้งใจจริงๆเนี่ยเอาตรงสามรอบมีสิทธิ์นะเฮียนะได้เสียเลยเนี่ย
ใช่ ตั้งแต่ใช้ซานโตซ่านี่แหละ ผมว่ายังไงก็แตะล้าน ต้องขอบคุณซานโตซ่าเลย
โอ้ยินดีมากๆครับเฮียครับคือผลสุดท้ายแล้วเนี่ยจะเป็นแบบนี้ได้นะครับเราต้องบำรุงตั้งแต่เล็ก
ใช่ครับ
เฮียรอบนี้เฮียใช้ตั้งแต่เล็กเลยใช่ไหมเฮีย
ตั้งแต่เริ่ม confirm เลยครับ
เห็นต่างเลยไหมเฮีย
โอ้โห สุดๆ สวย
เพราะฉะนั้นนะครับการบำรุงข้าวไม่ใช่ว่าเราพอข้าวตั้งท้องแล้วเราจะมาบำรุงกันตอนนั้นมันไม่ทันนะครับการบำรุงตั้งแต่เล็กผลลัพธ์ที่ได้นะครับ รับรองคุ้มแน่นอนสำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลาเฮียไปก่อนเดี๋ยวเวลาเฮียเนี่ยแปลงเนี่ยใกล้เกี่ยวแล้วเดี๋ยวผมจะแวะมาหาใหม่นะครับเฮียครับ
ครับผม ได้ครับเดี๋ยวเลี้ยงข้าวเลย
ได้ได้ได้ขอบคุณมากครับเฮียครับครับแต่ปีนี้ข้าวราคานะเฮียนะ
สบาย สวัสดีครับ โอ้โห ดีจริง ขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ ตอนเนี้ย
เป็นหมื่นเป็นหมื่นนะเฮียหมื่นกว่าแล้วตอนนี้
ใช่ เนี่ยข้าวเนี่ย ตอนเนี้ยมียาอะไรดีๆ ผมบำรุงหมด ผมฉีดหมด เนี่ยจะเอาลูกเมียมาฉีดอีกด้วยนะ
เฮียแล้วพูดตรงๆนะเฮียสามรอบเนี้ยบอกเลยแตะเงินล้าน
โอ้โห
และที่สำคัญเฮียถ้าลองคิดดูดีต้นทุนไม่ได้เพิ่มเยอะเลย
ใช่ เพิ่มนิดเดียวเอง แล้วคืออย่างงี้ โอ้โห สบายแน่แน่แน่นอน ไม่เคยแตะขนาดนี้
โอ้ ยังไงก็อย่าลืม ซานโตซาสุดยอดนวัตกรรมเพิ่มผลผลิตมีส่วนผสมของสารไบโอซิมูแลนต์ซิงค์คีเลตอยู่ในรูปของอะมิโนไคโตซานเหมาะสำหรับทุกพืชโดยเฉพาะนาข้าวช่วยกระตุ้นทำให้ใบเขียวใบใหญ่ใบหนาใบธงตั้งเร่งแตกรากหมดทุกปัญหาเรื่องพืชด้วยซานโตซา